มีคนสงสัยว่าไม่มีเงินทุน จะลงทุนอะไรดี จะทำอะไรดีนะคะ ในเมื่อไม่มีต้นทุนนะคะ ไม่มีความรู้ และก็พยายามค้นหาสิ่งที่ คิดว่าจะเป็นอาชีพที่ทำให้เรามั่นคง แล้วก็ทำแล้วมีความสุขเป็นอิสระได้นะคะโดยส่วนตัวเลยนะคะ จากประสบการณ์ เจี๊ยบไม่มีทั้งทุนนะ ต้นทุนทางการเงิน และก็ไม่มีต้นทุนทางด้านความรู้ ดังนั้นสิ่งสำคัญเลยนะคะ และสำคัญมากๆจริงๆ ถ้าหากว่าเราไม่มีเงินทุน เราสามารถใช้แรงกายแรงใจของเรานะ ทำงานหรือว่า คือเอาแรงอะไปช่วยคนก่อนนะคะ โดยที่ว่าไม่ต้องมีเงินนะ ช่วยคนก่อนนะคะ เก็บสะสมประสบการณ์นะ แล้วก็เก็บความรู้ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ อะไรที่เราสามารถที่จะพัฒนาตนเองได้ พัฒนาศักยภาพ พัฒนาความรู้ แล้วก็สมองของตัวเองได้นะคะ ก็จะเหมือนกับการที่เราเจียระไนตัวเองนะคะ ให้ ให้กลายเป็นเพชร และหลังจากนั้น พอเราเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้น เราก็จะสามารถนำประสบการณ์นั้นนะคะ มาแบ่งปัน แล้วก็ช่วยเหลือผู้คน โดยที่นะคะ เริ่มแรกเลยนะ เราอาจจะยังไม่ได้เงิน เราอาจจะไม่มีรายได้นะคะ เราก็เริ่มจากการที่เราช่วยเหลือกันฟรีๆนะคะ แล้วถ้าใครดีขึ้น ใครได้ผลลัพธ์ ใครมีผลลัพธ์นะคะ เขาก็จะกลับมาขอบคุณเรานะคะ แล้วก็ตอบแทนเราอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ รายได้ก็จะค่อยๆทยอยกันเข้ามานะคะ เราก็จะเริ่มค่อยๆนะคะ คิดออกแบบและวางแผนจัดการนะคะ เกี่ยวกับอา อาชีพของตัวเอง เกี่ยวกับรายได้ของตัวเองที่ ที่ตัวเองจะต้องได้รับเนี่ย อย่างพอเหมาะพอสมนะคะ เจี๊ยบเชื่อว่าเมื่อถึงเวลานั้นแหละ คุณจะรู้ด้วยตัวของคุณเองเลย เมื่อคุณสามารถที่จะทำเป็นอาชีพได้ เมื่อคุณสามารถที่จะแบบช่วยเหลือใครได้นะคะ คุณจะ คุณจะได้ คุณจะได้รู้อะด้วยตัวเองว่าคุณจะต้องทำยังไงนะ อย่างเจี๊ยบเนี่ย เจี๊ยบก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆ ค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยน ฟรีมั่ง ไม่ฟรีมั่ง อะไรแบบนี้นะคะ อันไหนตรงไหนที่เราสามารถที่จะ เอ่อ ทำเป็นเงินได้เราก็ทำ ตรงไหนที่ เอ่อ มันไม่ได้จริงๆ เราก็ต้องยอม ยอมเสียสละบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เราก็ทำมาเป็นอย่างนี้เรื่อยๆ จนกระทั่งว่ามันกลายเป็นความที่เรา เรา เราคุ้นเคยกับมัน แล้วก็เชี่ยวชาญในการทำงานนะคะ เราก็ เรา แล้วเราก็จะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ ว่าสิ่งที่เราทำนั้นน่ะ มัน มันเป็นผลดีกับ กับตัวเราเอง แล้วก็ผู้คนนะคะ สิ่งที่เราทำมันเป็นประโยชน์นะ ก็ ลองนำไปปรับใช้กับตัวเองดูนะคะ ถ้าใครไม่มีเงินลงทุนเลย ไม่มีต้นทุนเลย ไม่มีความรู้นะ ลอง ลองดู ลองใช้แรงกายแรงใจนะ ทุ่มเทกับ กับการพัฒนาตนเอง พัฒนาความรู้นะคะ ให้ ให้ตนเองมีความรู้ความสามารถ แล้วก็ เอ่อ ลงมือลงแรงอะนะคะ อืม นั่นแหละ เอาใจ เอากาย ไปแบ่งปันสิ่งดีๆกับผู้คน ไปช่วยเหลือผู้คนนะ แล้วก็สิ่งดีๆ งานดีๆอ่ะจะเข้ามานะคะ แน่นอน มันอาจจะไม่ใช่แค่อาชีพเดียว มันอาจจะแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ที่ ที่เราสามารถที่จะแบบมันเป็นโอกาสให้ ให้เราไขว่คว้านะคะ เอาใจช่วยนะคะทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ